เกมนี้
มึงชวนกูกลัว
ผมก็กลัว โอ้โหเป็นเกมที่หลอนมาก ขอเปิดพัดลมแป๊บนะ แกมา
อย่าอย่าเปิดพัดลมแล้วครับไม่เอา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 อย่าอย่าอย่า
ห่วย
เอาไปไหนอะ ไอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาไม่เอาวะ เออ เย้ เอา หนีดิเหี้ยรออะไรอะ
จะไปไหนวะ จะไปไหน
ช่วยด้วย
หาคัตตัดเค้กหาคัตตัดเค้ก
ไอ้โอไม้หอน
เออเหรอหายัง
ยังยัง
หายัง
ยัง
เออ เออ
หายังหายัง
หายละหายละไอ้
อย่ามาอย่ามาไปมึงไปไกลๆเลยเอิร์ธมึงอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูไม่ต้องเลย
รอดแล้ว รอดแล้ว
อย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่ง วิ่งดงตีนครับ
เฮ้ยแม่งมึงอย่าตามมาดิไปไกลๆ เชี่ยแม่งวิ่งแล้วโอ้